ตอนนี้สิสัมภาษณ์หลักอันเรียนหน่อย
ตอนนี้
ว่าไหมเมื่อกันหน้าจูเนียร์เมื่อกี้น้ำน้ำท่วมดีใจหรือเสียใจ
ดีใจ
ดีใจ ดีใจแนวไรปลาบนปลาเฮานี้เบิดแล้วบ่
ดีใจก็ได้ไปเด็กนะ
เออ โอ้ยบ่ต้องไปได้ไปดอกนี่
จับปลานะ จะไปจับปลานะ
กูละมัน แป้นเอือดเตือดขึ้นมือเดียวเลยบ่เนี่ย
เออคือเพื่อนนี่ได้
ปลาไหลทาง
เมื่อวานบอกกันปานนี่บ่
บอกว่านี่อันเอาก็ยังมาว่านอยู่ก็ยังพากันไปงมเอาตะไคร้ไปหลอมวันนะคะ
เออ
เอาตะไคร้ไปหลอมวันนั้นพันไหวโอ้แต่ว่าหลอมมันอยู่วะ
เออ
หลอมเบิ่งเพิ่นว่า
เออ
หลอมไปหลอมมาน้ำไหลขึ้นไหลขึ้นดวดมาทางที่บ้านนี่อุ้ยเศร้าอ่ะจนดอก
เมื่อกี้ไปเห็นเห็นไอ้เตแล้วก็ว่าน้ำไหลขึ้นมาอยู่เลย
ไหลขึ้นนั่นเดียวน้ำไหลขึ้นว่าแบบไหล
ลงไป
อย่างเนี้ยเดี๋ยวอย่างน้ำรัดนะ
ออกไป มันลัดมาแล้วตัว
รัดแล้วบ่
เออนั่นท่านกิวลัดมาแล้วว่าซั่น
เฮ้ยแต่ถ้ามันยิ้มรัดก็จะแล้วโหดเดียว
มันก็มาชนกัน มันก็มาชนกันแถวนี้
มันชนกันบานก็อ้างขึ้นอ้างขึ้นโลดเนี่ย
แต่ฝนบ่มาซ้ำมันก็สิบ่เท่าใดดอก แต่มันก็มาเบิดอาทิตย์อันนี้
มาตั้งแต่อันนั้นลองเบิ่งแสดงว่าอันนั้นบ้านประตูน่ะ
114มันชอบไปเบิ่ง
มันขึ้นอันมันอันบ้านประตูตอนนี้
ระดับ114 114 114ก็เมืองอุบลพุ่นล่ะคือน้ำมนต์ระดับน้ำมนต์ระดับน้ำมนต์อยู่
ว่าสิได้เกี่ยวเขาสองสามไห้เลยสิบ่ได้เกี่ยวสักเนี่ยเอ่ย
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งบ่ตายตัว
โอ้ยบ่ได้หรอกว่าซั่น
สิได้เกี่ยวบ่ล่ะวะ
ฝนบ่เท่านั้นแหล้วมันสิอัน
มัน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 เขา
ของเขาม่านเนาะ
เขามาน่ะสิติ
อืมเขากำลังถือแหวนม่านอ่อนได้เดือน
เขามาก็เรียบร้อยแล้วสิเหลือหยัง
แม่นแม่นได้เกี่ยวกับบ่อันอันตรงก็ยังว่าเห็นเปลี่ยนไปโหลดซะ บกลงก็เมียนพอเสื่อมวิวาน
เออเห็นหน้าแรงลัด
ถ้าแหลมต่อ
เก็บน้ำมาเห็นหน้าแรงโอ้ยขักใจขักใจจูเนียร์นี่แหล้วเนี่ยโดดไหมโดดไหม
ฮะ
โดด
โดด
เออ โดดลงไปเลย
บ่ได้ มาเจ๋งดีหนีเบิด
เออ
ป้าน่ะมันอยู่อยู่ได้ไอ้หามเอาเงียไปวานเนี่ยว่ามันยังอยู่เดี๋ยวว่าคุณไปเอาเหือมาพอได้ไปเกียร์ปลาเพิ่นว่า
ล้างตีนก่อน แม่ให้ล้างตีน
เออ
มันบ่มันบ่หนีได้เต่านี่เราก็เอาเงียลงไปวาน
เออ
มันยังขึ้นมากินเสย
วันนี้ดอกป่ามันก็จำทีกันนี่โอ้นี้นี่กับนี้บ่หลายแล้วนี่ว่า
จูเนียร์จูเนียร์คิดลงหันได้
มันตะปูได้เนี่ย
พอจะเอามาเนี่ย
เอาซ้ำนี่ละก่อน
เอาไป